สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์โดนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่ ห้าสำหรับการสอน Blues ของผมนะครับ คลิปคลิปที่ ห้า นี้ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่อง lick lick นะครับ lick ก็คือลูกเล่นหรือลูกโซโล่นะครับบนคอร์ดสามคอร์ดที่ผมจะพูดถึงนี้ ผมพูดถึงไปแล้ว ผมจะพูดถึงคีย์ A อย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะมีอยู่บนสามคอร์ดเล่น lick บนคอร์ดสามคอร์ดในนี้หนึ่งคือ เอ เซเว่น ดี เซเว่น อี เซเว่น จับยังไงลองไปดูในตอนที่สอง ผมพูดถึงเรื่องตอนที่สองไปแล้วนะครับในเรื่องของคอร์ดนะครับ ลองไปดูหาดูกันดูนะครับนะครับ ทีนี้ lick มันจะมีหลายแบบนะครับ การฝึก lick ก็คือเหมือนเราฝึกพูดด้วยนะครับ เอา lick หรือคำพูดเนี่ยมาเรียงต่อกันไปนะครับ ผมจะพูดการร้อยเรียงแบบแรกที่มันจำง่ายสุดคือการ repeat repeat คือการซ้ำนะครับนะฮะอ่าคือผมจะใช้ลูกเดียวนะครับ บนสามคอร์ดนี่เลย เพื่อให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเล่นลูกเดิมก็จริง แต่พอมันอยู่บนคอร์ดต่างกัน เสียงมันจะต่างกัน ความรู้สึกจะต่างกันนะครับ ลองดูกันก่อนเลยนะครับ lick แรก lick one นะครับ ดูนะฮะ ลองดูแล้วก็สังเกตว่าเสียงเหมือนกันแต่อยู่คนละระดับเสียงกันนะเห็นไหมครับนะฮะลองดูนะครับตรงนี้อยากให้ลองดูสังเกตว่าผมจะเล่นอยู่มีไม่กี่โน้ตเองนะครับ ลองทำความเข้าใจโน้ตดู อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมดันหนึ่งสี่ตรงนี้นะครับสำหรับ lick แรกลองฟังดูนี่คือ lick แรกนะครับ ต่อไป lick ที่สองนะครับ เราจะเล่นอยู่บนบริเวณนี้เหมือนกัน เนี่ยนะฮะ ลองดู เริ่มด้วย lick ที่สองนะครับ ลองดู เริ่มด้วย นะครับ ลองดูช้าๆนะครับ เริ่มโดยจากการดันลงหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมหนึ่งสี่ ดันหนึ่งสี่เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือ lick ที่สองนะครับ ที่อยากจะให้ลองฟังดูนะครับ lick ที่หนึ่งกับ lick ที่สอง เดี๋ยวท้ายคลิปต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูว่าพอเล่นบนคอร์ดมันให้เกิดเสียงเป็นยังไง คือผมจะซ้ำลูกพวกเนี้ย คือไม่ได้เปลี่ยนโน้ตอะไรเลย แค่เล่นซ้ำโน้ตพวกเนี้ยนะครับ มันจะให้เกิดความรู้สึกที่ต่างกันออกไปบนคอร์ดที่มันเปลี่ยนไปนะครับนะครับ ภาษาเขาเรียกการ repeat นะครับ ลองฟังดูนะครับ ลองดูท้ายคลิปต่อจากนี้ครับ ลองดูครับ อ่านะครับ เรามาลองฟังกันดูว่าการ repeat ของ lick ที่ผมให้เล่นซ้ำบนคอร์ดต่างๆ จะเป็นเสียงยังไงนะครับ เรามาลองฟังกันดูเลยดีกว่านะครับ ลองดูกันนะครับ ลองดูกันเลย ลองดู ลองฟังกันดูนะครับ ลองฟังดูนะครับนะฮะนี่ lick ที่สอง โอเคนะครับอ่าเมื่อกี้คงได้ดู lick กันไปแล้วทั้งสอง lick นะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมเรื่องการ repeat ลองไปฝึกดัดแปลงเอาเองดูนะครับว่า โน้ตบริเวณนี้ เนี่ยครับ ลองเปลี่ยนโน้ตดูแล้วลองซ้ำๆดู แล้วคอร์ดมันเปลี่ยนไปลองฟังให้เสียงมันออกเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะครับ ยังไงก็ฝาก subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงก็จะมีต่อไปเรื่อยๆสำหรับผมอาจารย์โด่งในการสอน Blues นะครับ มีคำถามอะไรสอบถามก็มาได้ครับ